นักเรียนคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียน ในวิชาคณิตศาสตร์ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องแผนภูมิรูปภาพที่กำหนดรูปหนึ่งรูปแทนห้าหน่วย จุดประสงค์การเรียนรู้ ในชั่วโมงนี้นะคะ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพเมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทนห้าหน่วย สอง นักเรียนใช้ข้อมูลจากแผนภูมิรูปภาพ ในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเมื่อกำหนดรูปหนึ่งรูปแทนห้าหน่วย นักเรียนมาดูนะคะ สถานการณ์ต่อไป จะเป็นสถานการณ์ที่หนูนิดนะคะ หนูนิดได้ไปเยี่ยมลุงวัน ซึ่งลุงวันนะคะ มีสวนส้ม ลุงวัน ก็ได้ขายส้มและได้บันทึก จำนวนของส้มที่ลุงวันขายในแต่ละวันนะคะ โดยลุงวันจะบันทึก ตั้งแต่วันจันทร์ จนถึงวันศุกร์นะคะ โดยการบันทึกนี้เป็นการบันทึกแบบ การใช้รอยขีดค่ะ นะคะ ที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นการบันทึกของลุงวันโดยการใช้รอยขีดนะคะ เมื่อหนูนิดได้เห็นบันทึกของลุงวันแล้ว หนูนิดนะคะ ก็จะนำบันทึกนี้นะคะ มาทำเป็น แผนภูมิรูปภาพ นะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยหนูนิดสร้างแผนภูมิรูปภาพกันนะคะ ในบันทึกนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า ในรอยขีดก็คือจำนวนส้มที่ลุงวันขายได้ในแต่ละวันนะคะ เป็นกิโลกรัม ลุงวันจะบันทึกนะคะ ในการบันทึก จะบันทึกอยู่ห้าวัน คือวันจันทร์ อังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์นะคะ มีทั้งหมดห้าวัน นะคะ เราก็เลยมากำหนด นะคะ ช่องของแผนภูมิรูปภาพได้ นะคะ สอง ช่อง และก็มีอยู่ทั้งหมดห้า วันนะคะ ก่อนที่จะมาทำแผนภูมิรูปภาพนะคะ นักเรียนเรามา ตั้งชื่อของแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะด้วยกันนะคะ แผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ ชื่อของแผนภูมิคือจำนวนส้มที่ลุงวันขายได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เมื่อเราได้รายชื่อนะคะ เมื่อได้ชื่อของแผนภูมิรูปภาพแล้วนะคะ นักเรียนก็มาดูในข้อกำหนดนะคะ เราจะมาดูในข้อกำหนดนะคะของแผนภูมิรูปภาพนี้ คุณครูใช้รูปส้มหนึ่งรูปแทนด้วยจำนวนส้มห้ากิโลกรัมค่ะ เมื่อได้ตารางของแผนภูมิรูปภาพแล้วนะคะ ได้ชื่อของแผนภูมิรูปภาพ ได้ข้อกำหนดของแผนภูมิแล้วนะคะ เราจะนำบันทึกของลุงวันมาเทียบใส่กับจำนวนของรูปส้มนะคะ โดยบันทึกของลุงวันนะคะ ห้ากิโลกรัมก็เท่ากับส้มหนึ่งรูปนะคะ ฉะนั้นในวันจันทร์ลุงวันนะคะ บันทึกได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัม จึงเท่ากับรูปส้มห้ารูปค่ะ อืม เมื่อได้แผนภูมิรูปภาพของวันจันทร์แล้วนะคะ เราจะมาสร้างแผนภูมิรูปภาพของวันอังคารต่อไปค่ะ อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ ในวันจันทร์เราเทียบกับส้มได้ห้ารูปนะคะ ในวันอังคารนะคะ ได้ส้มหกรูป วันพุธค่ะ ใช่ค่ะ แปดรูป วันพฤหัสบดีได้หกรูป และวันศุกร์ได้เก้ารูปค่ะ แผนภูมิรูปภาพของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ ไปตอบโจทย์ปัญหานะคะ ได้แล้วค่ะ เมื่อเราได้แผนภูมิรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตอบปัญหา คือคือตอบโจทย์ปัญหานะคะ ลองดูโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งค่ะ ลุงวันขายส้มในวันอังคารได้กี่กิโลกรัมนะคะ นักเรียนลองดูหนูนิด หนูนิดใช้วิธีการคิดโดยใช้วิธี ใช่ค่ะ หนูนิดใช้วิธีการนับทีละห้านะคะ โดยเราจะมาเริ่มนับพร้อมกับหนูนิดนะคะ เรามาดูตะรูปแผนภูมิรูปภาพวันอังคารนะคะ วันอังคาร นับค่ะ ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ ใช่แล้วค่ะ ลุงวันขายส้มในวันอังคารได้ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ อ้าว เราลองมาดูแนวคิดของต้นกล้าบ้างนะคะ ต้นกล้ามีแนวคิดอย่างไรนะคะ ต้นกล้าใช้แนวคิดคือใช้การคูณค่ะ ต้นกล้าใช้การคูณนะคะ โดยวิธีการคูณของต้นกล้า วิธีการคิดของต้นกล้าคือนับจำนวนรูปส้มนะคะ ในวันอังคาร นับได้ หก รูปค่ะ จากนั้นต้นกล้านะคะ ใช้วิธีการคูณ ดังนั้นนะคะ ลุงวันขายส้มในวันอังคารได้ หก คูณ ห้า เท่ากับ ใช่แล้วค่ะ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ นะคะ มาดูโจทย์ปัญหาข้อต่อไปค่ะ โจทย์ปัญหาในข้อนี้นะคะ ถามว่าลุงวันขายส้มในวันพุธได้มากกว่าวันพฤหัสบดีกี่กิโลกรัม เรามาดูนะคะ พลอยนะคะ พลอยใช้วิธีการคิดคือใช้การคูณค่ะ การคูณของพลอยนะคะ พลอยจะใช้วิธีการโดยการนับจำนวนรูปของส้มในวันพุธนะคะ วันพุธพลอยนับได้แปดรูป ดังนั้นลุงวันขายส้มในวันพุธได้แปดคูณห้าเท่ากับสี่สิบกิโลกรัมค่ะ เมื่อได้จำนวนส้มของวันพุธแล้ว มาดูวันพฤหัสบดีค่ะ ในวันพฤหัสบดี พลอยนับรูปส้มในวันพฤหัสบดีได้หกรูปค่ะ ดังนั้นลุงวันขายส้มในวันพฤหัสบดีได้ หก คูณ ห้า เท่ากับ สามสิบ กิโลกรัมค่ะ ดังนั้นลุงวันขายส้มในวันพุธได้มากกว่าวันพฤหัสบดี คือ สี่สิบ ลบ สามสิบ เท่ากับ ใช่แล้วค่ะ เท่ากับ สิบ กิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดของคนต่อไปนะคะ ก็คือน้องเล็กอ่ะ นะคะ น้องเล็กใช้วิธีการคิดอย่างไร ใช่ค่ะ น้องเล็กใช้วิธีการคิดโดยการ นับรูปค่ะ นักเรียนสังเกตเลยนะคะ ในการนับรูป ส้มในวันพุธ นะคะ ซึ่งเรานับได้ แปด รูป รูปส้มในวันพฤหัสบดีนับได้ หก รูป ดังนั้นนะคะ วันพุธมากกว่าวันพฤหัสบดีอยู่สองรูปนะคะ ดังนั้นลุงวันขายส้มในวันพุธได้มากกว่าวันพฤหัสบดี คือสองคูณห้าเท่ากับ สิบ กิโลกรัมค่ะ นี่เป็นแนวคิดนะคะของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนนะคะ จะใช้แนวคิดใดก็ได้ตามความถนัดของตนเองค่ะ จากนั้นนะคะคุณครูจะ ให้นักเรียนดูแผนภูมิรูปภาพนะคะ โดยกำหนดให้ เรื่องนะคะ เรื่องต่อไปก็คือ ในแผนภูมิรูปภาพนี้ ชื่อของแผนภูมิคือ จำนวนอุปกรณ์กีฬาที่ร้านขายอุปกรณ์กีฬานะคะ ของ เขาขายได้แล้วก็ บันทึกนะคะ จำนวนของอุปกรณ์กีฬาต่างๆ โดยกำหนดนะคะกำหนดให้หนึ่งรูปแทนจำนวนอุปกรณ์กีฬาห้ารูปค่ะ ซึ่งอุปกรณ์กีฬาที่ มีอยู่ในรูปแผนภูมิรูปภาพนะคะ คือ ลูกฟุตบอล ลูกตะกร้อ ลูกวอลเลย์บอล และลูกบาสเกตบอลนะคะ เมื่อนักเรียนดูแผนภูมิรูปภาพแล้ว นักเรียนมาตอบโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง อุปกรณ์กีฬาชนิดใดที่ขายได้มากที่สุด และขายได้จำนวนเท่าไรนะคะ นักเรียน ต้องตอบคำถามอยู่สอง อย่างนะคะ สองข้อก็คือหนึ่ง ถามว่าอุปกรณ์กีฬาชนิดใดขายได้มากที่สุด สอง อุปกรณ์กีฬาที่ขายได้มากที่สุดขายได้จำนวนเท่าไรนะคะ อ่าค่ะ เมื่อนักเรียนนะคะดูแผนภูมิรูปภาพแล้ว นักเรียนสามารถบอกได้นะคะว่า ร้าน ขายอุปกรณ์กีฬาขาย อุปกรณ์กีฬาชนิดใดได้มากที่สุด ใช่แล้วค่ะ นั่นคือลูกฟุตบอลนะคะ ขายได้มากที่สุด และขายได้จำนวนเท่าไหร่นะคะ ในข้อนี้คุณครูใช้แนวคิดโดยการ คูณนะคะ คุณครูก็จะนับ จำนวนของลูกฟุตบอลก่อนนะคะ ลูกฟุตบอล มีทั้งหมดห้าลูกนะคะ คุณครูก็ใช้ห้า คูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้าลูกนะคะ ดังนั้น ลูกฟุตบอลขายได้มากที่สุด และขายได้จำนวน ยี่สิบห้า ลูกค่ะ เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อที่สองต่อเลยค่ะ เรามาดูนะคะ โจทย์ปัญหาข้อที่สองกันเลยค่ะ ร้านขายอุปกรณ์กีฬาได้ทั้งหมดเป็นจำนวนกี่ลูกนะคะ คุณครูก็จะมีแนวคิดนะคะ โดยการ ใช้แนวคิดนับจำนวนอุปกรณ์กีฬาค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองมานับจำนวนอุปกรณ์กีฬานะคะ เริ่มจากลูกฟุตบอลค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกฟุตบอลมีห้าลูก ต่อไปลูกตะกร้อค่ะ ค่ะ ลูกตะกร้อมีสี่ลูก ลูกวอลเลย์บอลมี สามลูก ลูกบาสเกตบอล มีสี่ลูกนะคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเรานับรวมกันแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด สิบหก ลูกค่ะ คุณครูนะคะ ก็จะนำ สิบหก คูณ ห้า เท่ากับ แปดสิบ ลูกค่ะ ดังนั้นนะคะ ร้านขายอุปกรณ์กีฬาได้ทั้งหมดเป็นจำนวน แปดสิบ ลูกค่ะ